สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการและผู้ทรงเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงวิรันดาตระกูลพิทักษ์กิจ มาจากโรงเรียนอนุบาลลำปาง เขลางรัฐอนุสรณ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หนูรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมานำเสนอทัศนคติและมุมมองของหนู เกี่ยวกับการสืบสาน รักษา และต่อยอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรมไทยในวันนี้ หนูเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าความงดงามของวัฒนธรรมไทย เปรียบเสมือนรากฐานที่มั่นคงของสังคมเรา ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมทางศาสนาที่หล่อหลอมจิตใจ หรือศิลปะและประเพณี ที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของชาติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสมบัติล้ำค่าที่คนรุ่นหนูควรร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาให้คงอยู่ต่อไป ในฐานะเยาวชนไทย หนูมีความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาภูมิปัญญาเหล่านี้ต่อไป เพราะหนูเชื่อว่าการรักษาวัฒนธรรมไม่ได้เป็นเพียงการรักษาไว้อย่างคงเดิมเท่านั้น แต่เป็นการต่อยอดให้ตรงกับยุคสมัย โดยยังคงคุณค่าและความเป็นไทยไว้ ในฐานะเยาวชนลำปาง สิ่งที่หนูสามารถทำได้ทันทีคือ การสวมชุดย้อมครั่งและอัตลักษณ์ละกรไส้หมู เพื่อประชาสัมพันธ์ว่าผ้าท้องถิ่นไม่ได้เพียงสวยงามเท่านั้น ยังสะท้อนถึงรากเหง้าของวัฒนธรรมเราอีกด้วย ขอบคุณค่ะ